Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCHA GAMER ค่ะ ก็วันนี้อยู่กับพัดอีกแล้วนะคะ ในเกม Utopia Origin หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยได้มีการอัปเดตเกาะใหม่เข้ามาแล้วนะคะ พัดก็ได้ทำการ live stream ตอนเปิดเกาะใหม่ๆไปแล้วนะ ถ้าเกิดใครยังไม่ดูเนี่ยสามารถย้อนกลับเข้าไปดูได้นะคะ เกาะใหม่ก็จะอยู่ด้านล่างภูเขาไฟตรงนี้เลยนะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปเปิดเกาะเนี่ยก็ไปเปิดกันได้นะ ก็ค่อนข้างตื่นเต้นมากเลยทีเดียวนะเมื่อวานนี้ถ้าใครดู stream ทันก็จะเห็นนะคะว่าแบบพัดเก็บอะไรได้บ้างเนาะ <laughs> แล้วเป็นยังไงบ้างนะ ก็วันนี้พัดจะมาพูดถึงการใช้ rune magic นะคะ แล้วก็วิธีการใช้เวทต่างๆ เวลา craft ของนู่นนี่นั่นว่าอุปกรณ์อันเนี้ยเอาไว้ใช้ทำอะไรหรือแม้กระทั่งขวดน้ำยาหรือเปล่าที่ทุกคนเนี่ยไปได้มาเนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะวันนี้พัดก็จะมาขอบอกนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้พัดอาจจะมีข้อมูลที่ไม่ครบ 100% นะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าพัดศึกษาเองทั้งหมดเลยนะ แล้วก็สังเกตเอาไม่ได้แบบไปหาอ่านข้อมูลที่มันแบบเป๊ะๆว่ามันยังไงนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีตรงไหนที่แบบว่าขาดตกบกพร่องเนี่ยก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ให้คำแนะนำพัดได้นะ นี่วิธีการใช้เวทก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จี้ท่ามันมากเลยอะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ พัดต้องบอกก่อนว่าทุกคนต้องคราฟโต๊ะอันนี้มาก่อนนะคะ มันเป็นโต๊ะสำหรับการใช้ craft rune เวทนะคะ แล้วก็ใช้ craft อุปกรณ์เวทนั่นเอง โต๊ะอันนี้ เพื่อนๆสามารถหา craft ได้นะคะ ที่โต๊ะม้าเลยนะ มันจะมีให้ craft อยู่เนาะ แต่ก่อนที่เราจะไป craft เนี่ย จะให้เพื่อนๆกดดูตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ status ตัวเองนะ คำว่ามีตรงนี้นะคะ หรือว่าตรงรูปนามบัตรอันนี้กดเข้าไปแล้วเพื่อนๆจะสังเกตเห็นสิ่งที่มันใหม่ขึ้นมานะคะ นั่นก็คือมันมีเหมือนกับเป็นพลังงานเวทต่างๆนะคะ ในธาตุหินลมอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นตามธาตุมันเนี่ยขึ้นมานะคะ เพื่อนๆเนี่ยจะต้องไปทำเลเวลตรงนี้ให้เป็นเลเวล1ก่อนนะคะ ถึงจะสามารถ craft rune ได้นะ วิธีฟาร์ม EXP rune นะคะ หรือว่าเลเวลของ rune เนี่ยเราก็จะต้องไปฟาร์มแร่ใหม่นะคะ ที่เกาะใหม่โดยที่เกาะเนี้ยเขาจะมีแร่ต่างๆเนี่ยประจำธาตุของเขาเนาะ โดยสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นธาตุน้ำ เพื่อนๆจะเห็นนะคะ หลังจากเราตีแร่แตกเนี่ยเราจะได้ EXP Water Rune นะ หรือว่าเป็น rune น้ำเนี่ยบวก EXP ก้อนละ 3 นะคะ ก็ให้เราทำการฟาร์มไปได้เลยนะ ในเลเวล1เนี่ยมันจะใช้ EXP ทั้งหมด 50 EXP นะคะ แล้วก็ในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาจะจำกัด ให้เราฟาร์มได้แค่ 200 EXP นะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือเลเวล 1 กับอีกประมาณ 150 นั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดใครงงว่าเฮ้ยทำไมเลเวลมันไม่มากกว่า 1 สักทีก็ไม่ต้องงงไปนะคะ เพราะว่าเขามีจำกัดเลเวลต่อสัปดาห์นั่นเอง เพิ่มเติมเกี่ยวกับแร่นะคะ แร่เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ธาตุด้วยกันนะคะ ก็จะเกิดเป็นสีตามสีเกาะเลยนะคะ อย่างเช่นเกาะสีฟ้าเนี่ยก็จะเกิดแร่สีฟ้าประจำธาตุน้ำนะคะ เกาะสีเขียวก็จะเป็นแร่สีเขียวนะคะ ประจำธาตุลม เกาะสีม่วงเนี่ยก็จะเป็นแร่สีม่วงนะคะ ประจำธาตุไฟฟ้า แล้วก็เกาะสีดำๆแดงๆเนี่ยก็จะเป็นแร่สีแดงนะคะ ประจำธาตุไฟ และเกาะสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเกาะสีน้ำตาลนะคะ แร่เนี่ยจะสีน้ำตาลเหลืองๆนะคะ ประจำธาตุหิน แล้วก็ไปหาฟาร์มกันได้นะคะ ก็คือใครอยากฟาร์มสีไหนก่อนก็เลือกเอาได้เลยเนาะ พอเราฟาร์มไปนะคะ ตามที่ EXP กำหนดแล้วทุกคนก็จะได้ rune นะคะ เลเวลธาตุแต่ละธาตุเนี่ย เลเวล 1 ทุกคนแน่นอนนะคะ หลังจากที่ rune เวททุกคนเลเวล 1 กันแล้วนะคะ แล้วก็มา craft เวทตรงนี้ได้เลยนะ โดยเราจะใส่ตามนี้นะคะ ก็คือเป็น 3 ช่อง ก็ผสมแบบนี้เลยผสมธาตุไปให้ได้ครบ 3 ช่องนะคะ craft ออกมาก็จะเป็นเวทรูปแบบต่างๆ อันนี้คือพัด craft ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากรู้วิธีการ craft เวทอันไหนเนี่ยพัดจะทิ้งเอาไว้ข้างหลังคลิปนะ แต่ตอนนี้พัดจะอธิบายเกี่ยวกับโต๊ะก่อนนะคะ ก็อันนี้จะเป็นยกตัวอย่างนะคะ ก็คือน้ำน้ำน้ำเนี่ยก็จะได้เวทน้ำออกมานะ เลื่อนแท็บมาข้างล่างอีก1แท็บนะคะ เพื่อนๆก็จะได้พบกับเวททั้งหมดที่เพื่อนๆ craft ไปเมื่อสักครู่นี้นะ ซึ่งณปัจจุบันนี้นะคะ ในเลเวล1เนี่ยสามารถ craft ได้ทั้งหมด 8 เวทด้วยกันนะคะ ไม่นับรวมเวทพิเศษที่พัดยังไม่ได้ปลดล็อกนะคะ เอาแค่พื้นฐานตรงนี้ก่อนเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆ craft เสร็จแล้ววิธีการเอาไปใช้ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยไปกดเวทที่เพื่อนๆอยากใช้นะคะ เดี๋ยวพัดจะกดให้ดู มันจะมีคำว่า equipment นะคะ ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคำว่าสวมใส่หรือเปล่า ให้กดตรงนั้นเลยแล้วก็เอามาใส่ที่ช่องวงกลมนี้นะคะ นี่ ก็เราก็จะได้การใส่เวทเข้ามาในตัวเรียบร้อยแล้วนะ นี่เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ อันนี้คือการเอาออกนะ เดี๋ยวพัดเอาออกให้ดูก่อน แล้วเราก็เอาใส่นะคะ ให้เลือกเวทแล้วก็กด equipment นะคะ นี่ เวทลมใส่เข้าไป แล้วก็กดปิดไปนะคะ มันก็จะมีพลังเวทขึ้นที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เราก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ แต่พัดจะพูดถึงอีกอุปกรณ์หนึ่งนะคะ ให้เพื่อนๆกดที่โต๊ะแล้วก็เลือกด้านบนนะคะ มันก็จะออกมาเป็นอุปกรณ์ที่สามารถให้เราคราฟได้นะคะ โดยอันนี้มันจะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเพิ่มพลังเวทของเรานะ ให้มันมี damage ที่แรงขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งมันเรียกว่า rune stone นะ โดยมันจะมีเลเวลของมันนะคะ คือถ้าเกิดว่าเป็นเลเวลสูงๆเนี่ยก็จะใช้ของแบบอีกแบบนึง แล้วก็จะต้องมีของการันตีด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพูดตรงนี้เพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นภาพนะเนี่ย มันไม่เห็นภาพ เดี๋ยวพัดจะมาลอง craft ให้ดูนะ พัดจำได้ว่าพัดเนี่ยไปฟาร์มมาอยู่นะคะ พวกขวดน้ำยาหรืออะไรพวกนี้เดี๋ยวพัดจะมาลอง craft ให้ทุกคนดูก่อนเนาะ ต้องมีขวดอันนี้ อันนี้จะเป็นอันที่พัดลอง craft ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเอามาดูด้วยแล้วกัน น่าจะอยู่ตู้ล่างนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงพัดเดินไปเอาก่อนนะคะ เลย นี่เจอแล้ว พวกขวดน้ำยานี้นะคะ หาจากการตี monster ที่เกาะนะคะ ไอตัวที่มันเป็นเหมือน Power Ranger ไอพวกนั้นน่ะ ตีแล้วมันก็จะ drop พวกนี้มาด้วยนะคะ นี่เลยนะ แล้วก็เลเวลนี้คืออันเนี้ยพัดไม่แน่ใจว่ามันหาจากไหนนะ อันเนี้ย Expert Rune Crystal คือพัดยังไม่เคยเจอเลยนะคะ ตั้งแต่เปิดมา แต่คิดว่ามันน่าจะ drop จากกล่องสมบัติสีม่วงหรือเปล่านะ อันนี้ไม่ชัวร์นะคะ ถ้ามีข้อมูลแล้วเดี๋ยวพัดจะมาเพิ่มเติมให้แล้วกันนะคะ เมื่อวานพัดลองตีนู่นนี่นั่น แต่ก็ไม่เห็นเจอเลยนะ ไม่รู้ว่ามัน drop จากไหนเหมือนกันนะคะ เอาไว้ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยจะมาเพิ่มให้ละกัน ก็อันนี้จะใช้เป็นสีทองนะคะ ก็ถ้าใครที่หาเจอเนี่ยก็ให้เอามา craft ได้เลยตามนี้ แต่ว่าพัดจะพูดถึงตรงนี้นะคะ ก็คือเพื่อนๆจะเห็นไหมคะว่ามันจะมีระดับในการการันตีของของอยู่เนาะ พูดง่ายๆเห็นภาพง่ายๆก็เหมือนกับเวลาเราตีดาบนะคะ ก็จะมีดาบธรรมดา ดาบ epic แล้วก็ดาบ legend นะคะ เหมือนกันเลยเนาะ ถ้าเกิดเป็นสีทองเนี่ยเห็นป่ะมันจะมี 2% ที่จะมีโอกาสติด legend นะ คือพัดไม่แน่ใจว่าเขาจะเรียก legend หรือเปล่า แต่ว่าก็จะอารมณ์ประมาณนั้น เราก็จะต้องเอาขวดน้ำยาพวกนี้มาทำการ confirm นะคะ เพื่อให้ได้ระดับที่ดีนะคะ 98% ก็อาจจะเป็น epic แล้วก็อีก 2% เนี่ยก็คือจะเป็น legend นะ ถ้าเกิดใครเคยตีดาบมาแล้วก็จะเข้าใจตรงนี้ไม่ยากนะคะ พวกอุปกรณ์อื่นๆก็จะใช้พวกขวดที่มันเล็กลงนะคะ นี่แต่ว่าตอนนี้พัดมีอุปกรณ์ให้ craft แค่อันที่แบบธรรมดาธรรมดาอันนี้นะ อันนี้จะเป็นอันที่พัด craft เอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวพัดจะลอง craft ให้ดูอีกอันนึงแล้วกันเพื่อที่แบบจะได้เห็นภาพกันง่ายๆว่ามันต้องใช้งานยังไงนะคะ ก็ให้เพื่อนๆหาอุปกรณ์ตามที่เขากำหนดมาเลยนะคะ นี่แล้วก็กดเข้าไปอันนี้ผิด <laughs> กดเข้าไปข้างบนนะนี่แล้วก็กด craft มาได้เลยค่ะ1อัน มันก็จะใช้จากหิน rune สีขาวนะ ไอ้ rune stone เนี่ยเราก็ตีจากแร่ใหม่นะคะ มันก็ drop หมดเลยทุกก้อนไม่ว่าจะสีอะไรเนาะหาไม่ยาก นี่เราก็จะได้ rune magic เปล่าๆมานะคะ เป็น rune stone เปล่าๆกากๆมาก่อน ตอนนี้เรายังใช้อะไรไม่ได้นะคะ ไม่สามารถที่จะกดใส่ได้ ดูนะ มันกดใส่กดทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ให้เพื่อนๆมากดที่โต๊ะนะคะ แล้วก็เลือกทางด้านซ้ายมือนะ มันจะเป็นคำว่า Rune Stone Identification นะคะ โห ชื่อยาวมากเลย แล้วก็ให้กดเลือก rune ของเรานะ คืออันเนี้ยถ้าเกิดว่าใครงงอะอารมณ์เหมือนเวลาตี orb ปืนนั่นเองนะ เวลาที่เราจะแบบตีบวกปืนนะคะ ให้เรากดตรงนี้เลย ก็เราก็กดปุ่มสีเขียวเลยนะคะ หลังจากที่เลือก rune stone แล้วมันก็จะถามว่า จะเป็นถ้าเกิดเราทำต่อเนี่ย มันจะกลายเป็นขอบเขตนะ เรายังจะทำไหม ก็คือหลังจากที่เรา off ไปแล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถ trade ได้นะคะ เราก็กด confirm ไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เป็นหินสำหรับ ใส่ได้เรียบร้อยแล้วตอนนี้อาจจะเป็นอันนี้นะคะ ก็เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมว่าตอนนี้คือมันมีคำว่าเบาขึ้นมานะ ก็คือมันเป็นขอบเขตแล้วนะคะ แล้วก็จะมี status ตรงนี้ขึ้นมาเหมือนกับการตีบวกนะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มเรื่องของเวทไฟนะคะ 17 เพิ่มมาการโจมตีไฟ 17 นะคะ เดี๋ยวพัดจะ อันนี้อันเก่านะ คือมันเพิ่มเวทไฟฟ้านะคะ 9 เดี๋ยวพัดจะลองใช้ให้ดูนะ นี่ก็กดใช้ไปเลยนะคะ แล้วมันก็จะไปอยู่รวมกับในส่วนของพวกเกราะต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองใช้ให้ดูนะ ระหว่างที่ใส่แล้วก็ไม่ใส่ว่ามันมีความแตกต่างยังไงนะคะ ถอดก่อนนะ อันนี้ถอดก่อน เดี๋ยวลองแบบไม่ใส่ก่อนนะคะ นี่เราก็ไปลองกับไก่กาหน้าบ้านเราเหมือนเดิมนะ เวทบางเวทมันจะใช้ไม่เหมือนกันนะคะ บางอันต้องกดชาร์จก่อนถึงจะปล่อยได้นะ อย่างเช่นเวทไฟนี่นะคะ 23 นะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองใส่ rune stone กันก่อน พอใส่แล้วนะคะ เดี๋ยวรอรี cooldown แป๊บหนึ่ง โอเค แล้วเราก็กดใช้อีกที เล็งให้โดนน้องไก่ นี่ 66 เลยนะคะ โห น้องไก่ตายเลยนะ ก็เห็นไหมทุกคนว่ามันช่วยเพิ่มพลังเวทให้แรงขึ้นนะคะ ซึ่งก็น่าจะแตกต่างกันไปในแต่ละธาตุเนาะ ก็คือมันสุ่มแรนดอมมานะ ว่าเราจะได้ตีบวกเพิ่มอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็ให้เพื่อนๆลองไปเล่นดูกันได้นะ ว่าใครจะได้ออฟอะไรบ้าง นี่ แล้วคือถ้าสมมุติเราจะเปลี่ยน เวทนะ เราก็สามารถมากดเปลี่ยนตรงนี้ได้นะคะ สมมุติเราไม่อยากใช้เวทไฟ เราอยากใช้เวทอื่นเนี่ย ก็ให้มากดใส่ใหม่เหมือนแบบตอนแรกได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีคราฟเวทแต่ละอันนะคะ เพื่อนๆก็ผสมเวทตามนี้ได้เลยนะคะ อันนี้พัดก็จะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าแต่ละ skill เนี่ยมันใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มจาก skill เวทไฟกันก่อนเลยนะ ก็ให้เรากดใช้เนี่ยเราก็ต้องเล็งก่อนนะคะ กดไปที่น้องไก่แล้วก็ปล่อยนี่นะคะ มันก็จะทำ damage ไฟออกไปแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเป็นเวทลมนะคะ ไม่ต้องเล็งกดใช้ได้เลยนะ แล้วก็จะทำ damage เป็นวงกว้างนะคะ แต่ว่ามันไม่กว้างมากขนาดแบบมังกรนะ ก็คือแค่ประมาณโดนศัตรู 1-2 ตัวที่อยู่ใกล้ๆกันแค่นั้นนะคะ อันต่อมานะคะเป็นเวทสายฟ้านะ นี่กดใช้ได้เลยนะคะ มันจะทำ damage เป็นวงกว้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้กว้างมากเหมือนกับเวทลมนะคะ ก็คือ 1-2 ตัวเนี่ยใกล้ๆโดนหมดเลยแน่นอน เวทต่อไปเนี่ยพาคิดว่ามันน่าสนใจมากที่สุดในบรรดาทุกเวทเลยนะคะ ก็คือเวทน้ำ เพราะว่ามันสามารถเสกกรงขังได้นะทุกคน นี่เห็นไหม คือมันสามารถเสกเวทมาขังศัตรูได้ แต่ว่ามีโอกาส 40% นะคะ ที่เขาจะโดนขัง ก็คือมันมีโอกาสที่จะเสกออกมาแล้วเนี่ยไม่มีกรงด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้ คือถ้าเสกออกมาไม่มีกรงเนี่ยมันก็จะทำ damage ปกติของมันเลยนะคะ แล้วก็ศัตรูเนี่ยที่โดนเวทน้ำเข้าไปจะติดสถานะเปียกนะคะ ซึ่งอันนี้พัดไม่แน่ใจว่าจะมีผลต่อการต่อสู้ไหมนะ ต้องรอดูกันต่อไปแล้วยังไงพัดจะมาอัปเดตอีกทีค่ะ ต่อไปเป็นเวทหินนะคะ เวลาที่เราใช้เวทหินเนี่ยเราก็ต้องทำการเล็งเหมือนกันนะ แล้วศัตรูที่โดนหินปาเนี่ยก็จะติด stun ไปแป๊บหนึ่งนะคะ ก็คือทำ damage แล้วก็ช่วยติด stun ด้วย แต่ว่า skill นี้ค่อนข้างที่จะรี cooldown นานสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับว่าถ้าเกิดว่าเรา stun บ่อยเกินไปมันอาจจะดูโกงไปหรือเปล่า อันนี้ก็รอดูเวลาไปใช้จริงกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นเวท buff ขวานนะคะ นี่พัดลองตีแบบไม่ใช้เวทดูนะ damage 25 นะคะ พอเรากดใช้เวทไปปั๊บ มันจะมี buff ขึ้นข้างล่างนี้นะ ว่าแบบเราได้รับ buff นะคะ ให้เราตีไม้ไปอีกรอบหนึ่ง ปาก นี่เห็นไหมทุกคน 29 แล้วนะ ตอนตีธรรมดาแบบไม่มี buff นะคะ damage จะอยู่ที่ 25 แต่พอมี buff เนี่ยก็จะเป็น damage 29 นะคะ ก็ดีเลยเอาไปใช้กันได้นะคะ สายฟาร์มไม้ฟาร์มอะไรเนี่ยก็ถูกใจสิ่งนี้เป็นอย่างมากเลยนะ เพราะว่ามันทำให้ขวานเราตีแรงขึ้นนั่นเอง ต่อไปจะเป็น buff ที่ขุดนะคะ อันนี้ลองตีปกติแบบไม่มี buff นะคะ 36 แล้วก็ buff ปั๊บตีไปอีกทีนึง นี่เป็น 38 นะคะ อันนี้ก็คือเพิ่ม damage มาอีก 2 นะ มันค่อนข้างจะเพิ่มน้อยกว่าไม้นะ แต่ว่ามันก็โอเค ถ้าเกิดสมมติเราไปฟาร์มแล้วเราอยากตีแร่ให้แตกไวๆ ก็ลองใช้ buff อันนี้ดูนะคะ และเวทอันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเวทเพิ่มพลังป้องกันนั่นเองนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาเช็คสถานะตัวเองก่อนตรงนี้นะคะ ว่ามีพลังป้องกันอยู่แล้วเท่าไหร่นะ ซึ่งพลังป้องกันตรงนี้นะ มันจะขึ้นก็ต่อเมื่อเราใส่เกราะแล้วเท่านั้นนะ นี่เดี๋ยวพัดจะกด buff ไปเลยนะคะ กดชาร์จ นี่เรียบร้อย แล้วเราก็มากดดูอีกที นี่นะคะ จะเห็นว่าเพิ่มไปถึง 108 เลยนะคะ คือ 1 เท่าตัวเลยนะ คือแบบเพิ่มเยอะมาก แต่เงื่อนไขคือเพื่อนๆจะต้องใส่เกราะอยู่ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเปล่าๆเนี่ย เราก็ใช้ buff เนี้ยมันจะไม่มีผลอะไรนะคะ อันนี้แถมให้ดูนะคะ เผื่อใครบอกว่า เฮ้ยพี่ถ้ามัน buff ตีหินแรงขนาดนั้นเนี่ย เอาไปตีหมาตีหมูตีคนได้ไหมเนี่ย มันจะแรงกว่าเดิมไหม ก็รอดูนะคะ นั่นเราเห็นเป้าหมายของเราอยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปตีน้องหมูตัวนี้ดู เดี๋ยวลองตีปกติ 22 นะคะ แล้วก็กดใช้ buff พิว แล้วก็กดอีกที ก็ 22 เหมือนเดิม ก็คือไม่มีผลนะเนี่ย 20 22 21 คือถ้าเกิดเราใช้กับสัตว์เนี่ยไม่มีผลนะคะ ตามนี้เลย ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับคลิปแนะนำการใช้เวทแล้วก็อุปกรณ์เวทต่างๆนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เข้าใจหรือมีคำถามเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะสำหรับวันนี้พัดก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พัดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย